Yeah.
Good afternoon ทุกคนวันนี้เรามีภารกิจสำคัญ ตอนนี้เป็นเวลา วันอังคารที่ เท่าไหร่ วันอังคารที่ 4 เมษายนเวลาเที่ยง 18 วันนี้คิมพีกำลัง ไปทำ IDP หรือ International Driving Permit ที่ขนส่งภูเก็ตแถวสะพานหิน ซึ่ง นัดไว้บ่ายโมงแล้วตอนนี้ก็คือยังไม่กินข้าว แล้วก็กะว่าเดี๋ยวจะไปหา อะไรกินจุกจิกนิดหน่อยแถวสะพานหิน แล้วก็กาแฟสักหนึ่งแก้ว แล้วก็เดี๋ยวไปที่ขนส่ง เดี๋ยวขับรถไปกันเลยจากสะพานหินเจอเลย เจอเลย ถิ่นเก่าเมื่อก่อนไง ก็ได้ไปหาอะไรกินจุกจิกกรุบกรุบเดี๋ยวค่อยมาอธิบายรายละเอียดเนาะว่า IDP หรือ ใบขับขี่ระหว่างประเทศเนี่ยต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้าง ยังไงจองคิวยังไงแอปใช้แอปไหนยังไง เดี๋ยวเราจะมา บอกข่าวเล่าเรื่องกันจ้ะ
My royalties. The more you get older is the more you see that this shit ain't
ทุกคนเปลี่ยนแผนนิดหน่อยเดี๋ยวเรามา ไม่ไปร้านสะพานหินเราจะมา หาของกินที่ครัวอินทรีนะคะเราตอนนี้ตึง แถวบขสเก่าแล้วก็เดี๋ยวซื้อกาแฟร้านหาวกันอะไรกินมากกินขนมมากไปดูก่อนนะ สักครู่จ้า
Out of this world like a Kanye tweet. Curvy little mommy.
เอ้ย ถ่ายอะไรเมื่อไหร่อ่ะ เดี๋ยวเราไปซื้อกาแฟกันตอนนี้เมื่อกี้เราได้อันนี้มาแล้ว เมื่อกี้เราได้ ขนม กับซาลาเปา ก็คือว่า เดี๋ยวไปดูกาแฟ นี่เมื่อกี้เราได้นี้มาจาก ขนมบุหรี่กับซาลาเปาเดี๋ยวเราไปซื้อกาแฟกันไป ไอซ์อเมริกาโน่แก้วนึงครับ
เอาเป็นเมล็ดตัวไหนดีคะ V2 จะเป็น dark choc nutty ค่ะ ตัวนี้คั่วกลาง blend กับคั่วเข้ม
ตัวนี้จะออกอะไรนะครับ
จะออกเป็นรัมค่ะ rum raisin รัมลูกเกดค่ะ มันจะมีความ
เอาตัวนี้ก็ได้ครับลองตัวนี้ก็ได้
Love you, other people really be lying. And I ain't playing no games, no pain, no gains, no lames. Tell them nigga all fall in line. Now we on the next plane, next train, next lane, next game. KD letting threes fly.
ขอบคุณครับ เธอเชื่อไหมว่า ยังไม่ได้เช็คนะแต่เธอเชื่อไหมว่าตอนไหนที่เรารีบๆอ่ะเราจะเจอแต่ไฟแดงเว้ย แล้วเขาทำให้แบบเขาไปถีพิถันน่ะเธอ
คือเข้าใจนะว่านี่ก็คนชวนคุยใช่ป่ะว่า อร่อย จะออกแบบ เดี๋ยวครับคุณครับคนภูเก็ตใจดีมากเลยขอบคุณค่ะ คือนี่ก็ชวนคุยไงว่าแบบเออนี่ก็เรียนบาริสต้าอยู่ใช่ไหม
เขาก็แบบ ไอลูกค้าคนนี้มันต้องรู้ว่าแบบกาแฟช็อตที่มันออกมามันแอบแบบไม่ค่อยดีอะไรอย่างนี้ เออนะ คุณพี่เขาก็เลยทำให้แบบที่น่ารักมากชวนคุยชวนเมาว่าแบบ กาแฟนู่นนี่นั่นมาอุดหนุนกันได้อยู่บขสเขาร้าน HAO ร้านหาว นี่เรียกว่าร้านหาวอ่ะ พีพีเคยมาบิวกินพีพีที่ตอนที่เขามาถ่ายแปลรักเนี่ยเคยมาพักอยู่แถวนี้แล้วเขาก็ไปกินกาแฟร้านนั้นด้วยคุณหมูแดงคือน่าอีสมารูมาก อร่อยมาก ความสามารถพิเศษของฉันก็คือมืดมากจริง ความสามารถของฉันก็คือว่า ความสามารถของนี้ก็คือว่ากินไปขับขี่ไปได้ ไม่ติด ดื้อมาก 12:50แล้วจ้ะ ไปจ้ะ ถึงแล้วทุกคนขออนุญาตขับรถจ้า แบบชามหาที่จอดรถก่อนนะ จ้าดะหมด6 เดือนเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อ ฉันไม่ได้ใช้เลย อีเจอน้องออมแล้วเรามาอยู่กันที่ขนส่ง เดี๋ยวเราไปทำ
ร้อนไม่ไหว
ข้างนอกร้อนมาก โอเคทุกคนเดี๋ยวขอเซ็นสำเนาถูกต้องถูกใจ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเมาส์กันว่าทำ IDP เนี่ย ใช้เอกสารอะไรบ้างนะจ๊ะ คนเราออกมาจากขนส่งแล้วตอนนี้กำลังขับรถไปทำธุระต่างๆ หลายสิ่งนะ แต่ว่าตอนจองคิวเนี่ยเขาจะบอกไว้ว่าแบบได้รับในวันถัดไปอะไรอย่างนี้ก็คือเรายังไม่ได้ก่อนนะทุกคน เราจะได้พรุ่งนี้หรือหลังจากวันนั้นก็ได้ค่อยมารับ หรือจะมอบไว้ให้คนอื่นมารับก็ได้ถ้าแบบนู่นนี่นั่นนะเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยมารับเอง โอเคทุกคนเราจะมาบอกว่าเอกสารที่เราต้องเตรียมเลยในการมาทำ IDP International Driving Permit เนี่ย จะมีอะไรบ้าง แต่ว่าก่อนที่เราจะต้องเตรียมเอกสารเนี่ย ก็คือเราควรจะจองคิวก่อนผ่าน ก็คือเราจะทำการจองคิวก่อนผ่าน DLT Smart Queue นะ เป็นแอปของขนส่ง เข้าไป ถ้ายังไม่เคยลงทะเบียนเนี่ย เราก็ลงทะเบียน แล้วก็ล็อกอินเข้าไป จากนั้นเราก็ทำการเลือกสถานที่จังหวัดขนส่งที่เราจะไปทำรวมถึงเลือกเวลา ก็จะมีขึ้นว่าวันไหนว่างบ้าง วันไหนไม่ว่าง วันไหนเต็มอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็เลือกเวลา จากนั้นแต่ก่อนที่จะไปจองคิวเนี่ยคือแอปมันไม่ได้ให้เราใส่ข้อมูลส่วนตัว เราเนี่ยควรจะเข้าไปใส่ข้อมูลส่วนตัวก่อนกรอกข้อมูลส่วนตัวให้เรียบร้อยเลขบัตรประชาชนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเราก็ค่อยทำการจองคิว พอทำการจองคิวเสร็จเราก็จะได้คิวมาแล้วเขาก็จะบอกว่าเอกสารที่เราต้องเตรียมมีอะไรบ้าง เอกสารในการทำใบขับขี่ระหว่างประเทศเนี่ย ก็จะมีหนึ่งเลยคือพาสปอร์ตสำเนาพาสปอร์ตใช่ไหมพาสปอร์ตตัวจริงสำเนาพาสปอร์ต ใบขับขี่ตัวจริง ใบขับขี่สำเนาใบขับขี่ บัตรประชาชนตัวจริง แล้วก็มีรูปถ่ายขนาด 2 นิ้ว 2 รูป แค่นั้นเลยไม่เยอะนะทุกคน เป็นแบบ4-5อย่างอะไรอย่างนี้ แต่ว่าถ้าคนที่มีแบบใบเปลี่ยนชื่อนามสกุลอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องไปศึกษาอีกทีหนึ่งว่ามีอะไรเพิ่มเติมไหม เพราะว่านี่คือ basic ทั่วไปสำหรับคนที่ไม่เคยเปลี่ยนชื่อหรือว่าใบขับขี่เป็นแบบ5 ปีแล้วอะไรอย่างนี้ แต่ถ้ารู้สึกว่าถ้าใบขับขี่ 2 ปีเป็นชั่วคราวเนี่ยเราจะไม่สามารถทำได้นะ จากนั้นเราก็มาที่ขนส่งตามเวลานัดการรอในขนส่งเนี่ยเราก็จะได้ ก็มีจุดที่เช็คเอกสารเช็คเอกสารเสร็จปุ๊บเราก็จะเอาไปยื่นที่ช่องหนึ่ง แล้วก็รอเขาเรียกชื่อเขาจะตรวจสอบเอกสารอีกรอบแล้วก็ให้บัตรคิวเราไปจ่ายเงินชำระเงินเสร็จก็รอคิวชำระเงินช่วงนั้นแหละจะนานหน่อยเราก็ทำการจ่ายเงินแล้วก็จะมีใบเสร็จรับเงินออกมาเขาก็จะบอกว่าให้เรามารับในวันถัดไปหรือหลังจากวันถัดไปก็ได้ นั่นแหละทุกคนมันก็ไม่มีอะไรยุ่งยาก2 ชั่วโมงก็เสร็จแล้วแต่ว่านั่นแหละเราต้องมาเอาอีกวันหนึ่งเราจะไม่ได้เลยไงถ้าสมมติใครรีบๆก็คือต้อง เผื่อเวลาอย่างน้อยก็คือ2 วันในการมาทำ1 วันแล้วก็มารับอีก1 วันนะทุกคนหรือจะมอบอำนาจให้คนอื่นมารับแทนก็ได้แต่ว่ามันก็จะยุ่งยากมี
ใบมอบอำนาจสำเนาประชาชนของผู้มารับติดสกร อาแตมสแตมอากรอีกอะไรอย่างนี้ก็จะยุ่งยากหน่อยแต่ว่าถ้าใครมารับเองได้ก็มารับเองเถอะ
ค่าธรรมเนียมเนี่ยสำหรับทำใบขับขี่ระหว่างประเทศก็505 บาทเตรียมเงินสดมาด้วยนะทุกคนโนสแกนนะจ๊ะ I hosted party my body like I be saved by the perfect kiss. You're on your own kid. You always have been. No. ทุกคน ถึงแล้วเราอยู่เซ็นทรัลตรงนี้เดี๋ยวเราทำธุระ เพิ่งจะบอกว่า เรามีภารกิจก็คือไปซื้อนม ไปทำไอ้นี้ ลาเต้ไปทำ บาริสต้ากาแฟ แล้วก็ มาดูเสื้อยืดสีดำ ของแบรนด์ยืดเปล่า เดี๋ยวก็กลับไปเซ็นทรัลแต่ว่าอีกประมาณก็ครึ่งชั่วโมง โอเค ไป ซื้อนมกัน ขอบคุณค่ะ ตัดภาพมาที่สงกรานต์สงใจ ฉีดน้ำใส่รถเพื่อน ไปจ้ะ เราจะไปเมืองดูเป็นกูน่ารักไหม <laughs> สายลับ
เก็บของแป๊บ
ขอวานให้หนูเป็นสายลับ มึงมันกันน้ำใช่ปะก็คือต้องการแหละ
test test test
ต้องการ อุ้ย นั่นอะฮะ ว่างเยอะอยู่นะ
เป็นไงบ้างอัปเดตไหม
ปัง
ไม่ค่อยคุยน่าจะยุ่งๆไม่เห็นโทรมา อีอี
ทุกคน ไปเราพร้อมแล้วแต่ไหน บัตรเข้า
เจ้าของงานอยู่ไหน
บัตรเข้ายังไม่มาชิบี ช่วยด้วย
นัดกี่โมง
นัด1 ทุ่ม
ตอนนี้
2 ทุ่ม ตอนแรกกูนึกว่าเวลากระเทยกูสามาเวลากระเทยแล้วก็คือยังไม่มาบีมยังไม่มาเลย
จะหลับ
ชีจะกิน KFC อีก
2 ทุ่มครึ่ง
เหนื่อย สงกรานต์สงใจ คนแตกๆอ๋อไปฝั่งโน้นผู้หญิง คนเยอะแบบแตก
เราไม่ได้เล่นสงกรานต์กันมาเนาะ
เดินเหมือนรู้ว่าไปทางไหน
สวัสดีค่ะฝั่งนี้สบายดีไหมคะ
อ้อมถ่ายรูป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 
เดี๋ยวเรามาดู line up พรุ่งนี้กันบ้างดีกว่าว่าพรุ่งนี้ งานของเราก็คือเริ่มตั้งแต่
ใช่มันจะแฟดมันไปไม่หมด
ถ่ายสองคนพอข้างหลังไม่ต้องถ่าย
ทุกคนออกมาเข้าห้องน้ำ คือคนเยอะแบบชอบ เลิศ มาเข้าห้องน้ำในเซ็นเพราะว่าห้องน้ำในงานคือต้องเดินอ้อมไปแล้วก็คนแตกแตกมากเลย ชุกที่ออมก็จะเทเราแล้วทุกคน
เจอกันวันไปออนนะ ที่สนามบิน
ทุกคนเขาปิดไฟหมดแล้ว แล้วเราจะมาฉี่จากเขาล็อกประตูห้องน้ำด้วย และเราก็เปิดไฟดีไหมไม่ต้อง กลับบ้านสนุกอยู่นะ แต่ว่า เดี๋ยวรถมันจะติดเราต้องรีบออกมาก่อน จบคลิปวันนี้โดยการที่เราเนี่ย กลับบ้านจากเที่ยง 5 ทุ่มครึ่งกรุบๆบ๊ายบายทุกคนไว้ see you in next clip video กำลังขับรถกลับบ้านนะจ๊ะบ๊ายบายอย่าลืมติดตามคลิปเราต่อไปด้วยนะ อีอี <laughs> บายบาย see ya เราคุยกับ แคนาดา
What you gonna do about it?